ไปยังเอ้ย ชุดใหญ่อีกที เติมเต็ม เออ ตูม มาแล้วไอ้ยัง เอาอีกที เออ บึ้ม ไอ้ยัง หางขาดไปดิ เรือเหาะเหรอ อือหือ เรือเหาะว่ะ
ん？
ตรงนั้น
あそこは。どうですか？
คุณคิดว่าไง
いい場所。
ดีมาก มีข้อกระโถนด้วย เชดโด
見てください。
ตรงนั้นระวัง เราควรเปลี่ยนชุดไอ้นี่ปะ พี่ชุดแมวเราอะ
このままじゃ
นี่จะทำให้การตั้งแคมป์ยุ่งยากแน่นอนไอ้นี่มังกรคอมโมโดยักษ์เหรอ
キャンプの設営は無理です。よし。
ฉันรู้
これを。
รับไป ที่มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอไอ้ยิงๆเนี่ย <coughs>
これで無事キャンプを建てられますね。
ถ้ามีอะไรน่าสงสัยให้เผามันซะ เราอยู่ไหนอะ หืม แมปใหม่เหรอ แมปเก่าไอ้แมปนั้นก็ยังไม่ได้เคลียร์เลยไม่ใช่เหรอ อลังการงานสร้าง ขวาหรือซ้าย โอเค ขวาสินะ อย่างน้อมีอย่างน้อ อืม ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ แค่เห็นตัวก็ตัวนี้อันตราย อืม น่าจะต้องใจเย็นๆว่ะเชี่ย
ご注意を。
อุ้ยอุ้ย เกือบแล้ว ลบ เออโอ้โหโดนเฉย ไม่ได้กินอาหารมาด้วย อืม ไหวไหมเนี่ย
行きましょう。
เออ ลบ จังหวะไม่พร้อมกันเลยว่ะ เฮ้ย อื้อหือเกือบ เราควรเอาหางมันออกก่อนไหมลบลบเออ เออ ไปยังเอ้ยไงแล้ว ชุดใหญ่อีกที เออเต็มเต็มเต็มโอ้ย ไงแล้ว
睡魔に襲われているようです。
อะไรอะ
気をしっかり持って。
อะไรมีแก๊สน้ำตาด้วยเหรอ กูจะเดินไปไหนเนี่ย เอาหางมันออกก่อนไหม เอออืม ตูม โอ้โหโดน โอ้ย หิวก่อนหิวก่อน อันตราย มา ไปไหนละ อืม โอ้โหไม่เข้า โอ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า อืม ลบโอ้โห อืมอืม เออ เลือดเหลือนิดเดียวลุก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 เร็วเร็วเร็วโอ้ยมึงจะมามึนอะไรตอนนี้ โอ้โห อันใหญ่เลยอันใหญ่เลย ไม่งั้นแตกแน่ โอ้ไปซะละ ไม่ค่อยได้ใช้ท่าใหญ่เลยอะ หาจังหวะใช้ยาก เราควรจะเก็บไปด้วยไหม มา เฮ้ย ได้เออ เล่นอย่างนี้เหรอ เออ อืม อยากเอาหางมันออกก่อนอะ อืมโดนโดน อืม อุ้ยแค่นี้ก็ไอสะเทือนเนาะ อืม อุ้ย ร้อยอีกแล้วจะทำอะไรอ่ะ เต็มเต็ม เออ โอ้ยจะทุบทำไมฮะ ชอบทุบจังชอบทุบจัง มา ไอ้ยังไม่โดน หลบ โดนไม้ดีดใส่อีกโอ้โห ไปไหนวะนะ ไปแล้ว อืม โอ้กูตก มันลงมาปะ ลงมาโอเค อืม โอ้โหมันวกกลับมา <laughs> ท่ามึงนี่แบบ เยอะจริงๆหมุนหมุน หมุน ลบลบลบ ไปไหนแล้ว ลบ โอ้ย โอ้ยจังหวะเลยอีกนิดเดียวว่ากูขอใช้ก่อนก็ไม่ได้เออ อืม เออ เออ มาชุดใหญ่ ไปยัง มีต้องมีพังบ้างแล้ววะ เออขาดแล้วขาดแล้ว เออ อืม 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 ลบได้อยู่ได้อยู่ เออเออ ชาร์จ โอ้ยบังหน้าจอตากล้อง มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปยังไปยัง มันฝั่งนี้ มันจะไปไหนอ่ะ ไม่ทัน จริงๆเราควรเอาไอ้ อะไรวะหิน ตัวนี้มันว่ะ เราตีไปตั้งเยอะของมันไม่ตกเลยเหรอ หรือไอ้นี่เหรอที่ของมันตกคือไอ้ตัวนี้เหรอ เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ อืม ไอ้อะไรอีกแล้ววะ โอ้ยแอดลาสแอดลาส โอ้ จริงกูไม่อันนี้ก็ได้ นี่มันหลับ อืม อืม คำราม เรียบร้อย จบ โอ้โห จบง่ายเกิน อย่าด้วงอีกแล้วไอ้พวกด้วงมันเยอะจังวะ เฮ้ย เยอะมากเลยเฮ้ย ด้วงเยอะสัตว์ นี่อีกแล้ว อีกด้วงเอ้ย เฮ้ยถูกทางแล้ว ตัวใหม
相棒、
่
一度休憩を入れましょう。
เอ้ย นี่มังกรคอมมานโดเหรอ โอ้มีลูกน้องด้วย อุ้ย อุ้ยทำไมหลอดเลือดกับหลอด stamina กูมันเหลือแค่นี้วะเนี่ย ใช้ลูกน้องเหรอ มาแล้วไอ้ยัง เออ อุ้ย แรงแรง มาแล้ว มา เออ มาชุดใหญ่ โอ้ยผิดทางเพื่อน
麻痺してしまったようですね。
เชีย
ここは痺れが取れるのを待ちましょう。
เชียลุกเลื่อนเพื่อลุกลุกลุก มันใช้อะไรอะไฟฟ้าเหรอ เออ ไม่โดน ผิดทางแล้ว อืม อืมอืมอืม ไอ้ยัง โดนโดน โอ้ยมันไม่โดนอีกแล้วมันคนละทาง เออ ชาร์จชาร์จ โอ้โหแตกเลย อืม ไปยัง เออ เอาอีกที ไอ้ยัง อืม
瘴気で体力が減っています。打ち消しの実はありませんか？
เฮ้ยมันหนีก่อน โหโยเยะเลย อืม เล่นใหญ่เลยทีนี้เละ เละตุ่มเป๊ะ เฮ้ย เราโดนอะไรอ่ะ พิษเหรอ สรุปไอ้ไฟไอ้เป็นควันควันนี่มันแก้ยังไงเนี่ย งงเลย อยู่นี่นี่เอง อืม เออ อืม หนีแล้ว เอาอีกทีเออ บึ้ม โอ้โหอะไรวะเนี่ย บึ้ม ไปยังไงแล้ว บึ้ม ตัวไอตัวเด็กมันมาบังอ่ะ อืม ไอ้ยัง หางขาดไปดิ เรียบร้อย สรุปมันไม่ให้คิวตัวนี้เหรอ หรือมันให้คิวอะ ในภารกิจมันก็ให้ฆ่าแค่ตัวเดียวนี่ กูเก็บไปสักสองเลย เก่งเกิน
<laughs>
อ๋อ
あんたたち。
พวกเธอสองคน
คนก่อนหน้านี้นี่วะ
あなたは。
เราเคยเจอกันเหรอ โทษทีโทษทีฉันลืมไป
そりゃそうよね。あんたたちったら倒れていたし。
เธอหมดสติน่ะตอนที่ฉันเจอ
อ๋อ มันไอใส่หน้ากากกันแก๊สพิษเพราะว่าสถานที่นี้ไม่มีแก๊สพิษนี่วะที่เราลงไปก่อนหน้าเนี่ย
あたしは一気団の者よ。
ฉันมาจากกองเรือที่หนึ่ง พวกเธอโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่
あん時は危なかったわね。
もしかして
เดี๋ยวนะ
私たちを助けてくれた？
เธอต้องเป็นคนที่ช่วยเราไว้แน่ๆ โอ้พระเจ้า
本当に
ขอบคุณมากๆนะ
ありがとうございました。
無事でよかったわ。
ดีใจที่ร่างกายเธอยังอยู่ครบนะ
あんたたちご祈団でしょ？
กองเรือที่ห้าใช่ไหม เธอมาทำอะไรอยู่ข้างนอกนี่
こんなところで何してるの？
จริงๆแล้ว
実は。
ゾラマクダラオスの痕跡。
นี่ได้มาจากโซลามักดาลอสใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะดูว่ามีอะไรบ้างฉันใช้เวลาหลายปีในการค้นคว้าความลับของหุบเขานี่และฉันก็เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างแล้ว
探してみるよ。私はこの谷をずっと調べていてね。ようやくいろいろ分かってきたの。
อยากเปลี่ยนชุดแล้วอะ
二人とも
ตอนนี้ถึงตาเธอแล้วเรียนรู้ทุกอย่างที่เธอทำได้เกี่ยวกับที่นี่เจอกันครั้งหน้าเทียบโน้ตฟังดูดีไหม
ここでたくさんのものを見てきてちょうだい。次に会った時はあんたたちの意見を聞かせてほしいね。
ได้พวกเรากำลังทำงานอยู่
はい、わかりました。
じゃあ
ดี
また。
แล้วเจอกัน